สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาฟุตบอล ที่นี่เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวที่ลึกซึ้งที่สุดในโลกฟุตบอล ทั้งการวิเคราะห์เกมข่าวสาร และการย้อนรอยตำนานนักเตะระดับโลก วันนี้เรามีเรื่องราวของหนึ่งในนักฟุตบอลที่ถูกยกย่องว่า ตำนานกองหลังผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ชายผู้ที่ได้รับฉายาว่า Der Kaiser หรือจักรพรรดิแห่งวงการลูกหนัง เขาคือ Franz Beckenbauer คำถามคืออะไรทำให้เบคเกนเบาไม่ได้เป็นแค่กองหลังธรรมดา แต่กลายเป็นไอคอนผู้เปลี่ยนโฉมหน้าฟุตบอลโลกไปตลอดกาล ตั้งแต่วัยเด็กในเยอรมนีหลังสงครามโลกครั้งที่สอง การแจ้งเกิดกับ Bayern Munich การปฏิวัติตำแหน่งกองหลังแบบ Libero จนถึงการพาทีมชาติเยอรมนีตะวันตกคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก ทั้งในฐานะนักเตะและโค้ช เรื่องราวทั้งหมดนี้เราจะค่อยๆเปิดเผยไปพร้อมกันในคลิปนี้ครับ เพราะนี่คือการเดินทางของจักรพรรดิแห่งฟุตบอลโลก Franz Beckenbauer Franz Beckenbauer เกิดเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี ปีนั้นคือปีที่สงครามโลกครั้งที่สองเพิ่งสิ้นสุดลงพอดี ประเทศเยอรมนีในเวลานั้นเต็มไปด้วยบาดแผล ทั้งทางกายภาพและจิตใจ เขาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวชนชั้น แรงงานธรรมดาธรรมดา พ่อของเขาเป็นพนักงานไปรษณีย์ครอบครัวไม่ได้ร่ำรวย ชีวิตในวัยเด็กจึงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่สิ่งหนึ่งที่เบคเกนบาวมีมาตั้งแต่เล็กก็คือความหลงใหลในฟุตบอล ตั้งแต่เด็กเขามักจะใช้เวลาหลังเลิกเรียนไปกับการเตะบอลข้างถนน และเมื่ออายุได้เพียง เก้า ขวบ เขาก็เข้าสู่ทีมเยาวชนของ เอส ซี มุนเช่นวอน หนึ่งเก้าศูนย์หก ก่อนที่จะตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ย้ายไปอยู่กับทีมเยาวชนของ Bayern Munich ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า การตัดสินใจครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะในตอนนั้นมิวนิก หนึ่งแปดหกศูนย์ คือสโมสรที่ดังและใหญ่กว่าบาเยิร์นด้วยซ้ำ แต่โชคชะตาก็เลือกแล้วว่าเบคเกนบาวจะต้องสร้างตำนานกับ Bayern Munich ด้วยฝีเท้าที่โดดเด่นเกินวัย เขาถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางในระดับอาชีพ จากเด็กชายที่เติบโตมาท่ามกลางเถ้าถ่านสงคราม สู่การกลายเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่โลกจะไม่มีวันลืม และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้น เรื่องราวการแจ้งเกิดของเขากับ Bayern Munich จะเปลี่ยนโฉมหน้าสโมสรไปตลอดกาล หลังจากก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของ Bayern Munich ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ Franz Beckenbauer ก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดา เขาไม่ได้เป็นเพียงกองหลังที่คอยสกัดบอล แต่ยังมีวิสัยทัศน์ และความสามารถในการพาบอลขึ้นไปสร้างสรรค์เกมรุก ในยุคนั้น Bayern Munich ยังไม่ใช่สโมสรยักษ์ใหญ่เหมือนทุกวันนี้ พวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นเส้นทางในบุนเดสลีกา และกำลังสร้างชื่อเสียงของตัวเองขึ้นมา แต่การมาถึงของเบคเกนบาวกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เขาช่วยทีมคว้าแชมป์ เด เอฟ เบ โพคาลได้สำเร็จ และจากนั้นไม่นาน บาเยิร์นก็กลายเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของเยอรมนี สิ่งที่ทำให้ Beckenbauer แตกต่างจากนักเตะคนอื่นๆ คือสไตล์การเล่นที่สง่างาม มีความมั่นใจ และเฉียบคม เขาไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ในเกมรับ แต่ยังสามารถวางบอลยาวแม่นยำ สร้างจังหวะบุกจากแดนหลัง และควบคุมเกมได้ทั้งสนาม ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Bayern Munich ภายใต้การนำของเขา ก้าวขึ้นสู่การเป็นสุดยอดทีมของยุโรป คว้าแชมป์บุนเดสลีกาหลายสมัย และที่สำคัญที่สุดคือ การคว้าถ้วยยุโรป หรือยูโรเปียนคัพ สาม สมัยติดต่อกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก Beckenbauer ในฐานะกัปตันทีม คือตัวแทนแห่งความยิ่งใหญ่ เขาไม่ใช่แค่หัวใจของเกมรับ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนร่วมทีม และกลายเป็นสัญลักษณ์ของ Bayern Munich อย่างแท้จริง จากวันที่เขาก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงยุคทองในทศวรรษ เจ็ดสิบ ชื่อของ Beckenbauer ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์สโมสร และทำให้ Bayern Munich กลายเป็นทีมแห่งจักรวาลในสายตาแฟนบอลทั่วโลก แต่สิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่เหนือคนอื่นๆ ไม่ใช่เพียงถ้วยรางวัล แต่คือการปฏิวัติแท็กติกฟุตบอลโลกด้วยตำแหน่งที่เรียกว่า Libero ถ้าพูดถึงความเป็นเอกลักษณ์ของ Franz Beckenbauer สิ่งที่โลกฟุตบอลจดจำเขาได้มากที่สุดก็คือ การปฏิวัติตำแหน่ง Libero ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ฟุตบอลส่วนใหญ่ ยังเป็นเกมที่เน้นกองหลังตัวประกบ หน้าที่ของพวกเขาคือ หยุดคู่แข่ง สกัดบอลทิ้ง และเล่นอย่างระมัดระวัง แต่ Beckenbauer กลับทำให้บทบาทนี้เปลี่ยนไปตลอดกาล คำว่า Libero ในภาษาอิตาลี แปลว่าอิสระ และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ Beckenbauer ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาไม่ได้เป็นกองหลังที่คอยยืนคุมแผงหลังเท่านั้น แต่ยังดันขึ้นมาช่วยสร้างสรรค์เกมจากแดนหลัง ใช้สายตาอันเฉียบคมในการวางบอลยาว และยังสามารถพาบอลทะลุขึ้นไปจนถึงแดนกลาง หรือแดนหน้า ลองนึกภาพตามนะครับ จากกองหลังที่คนคาดหวังว่าจะคอยหยุดเกมรุก Beckenbauer กลับเป็นคนเริ่มเกมรุกให้ทีมแทน นี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และทำให้เขาโดดเด่นเกินใคร นอกจากความสามารถทางเทคนิคแล้ว เขายังมีสไตล์การเล่นที่สง่างาม ดูมั่นใจทุกครั้งที่ครองบอล จนแฟนบอลและสื่อมวลชนต่าง ยกย่องให้เขาเป็นจักรพรรดิหรือ Der Kaiser และที่สำคัญตำแหน่ง Libero ที่เขาสร้างชื่อ ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กองหลังระดับตำนานรุ่นต่อมา ไม่ว่าจะเป็นฟรังโก บาเรซี เปาโล มัลดินี หรือโลธา มัตเทอุส นี่คือสิ่งที่ทำให้ Beckenbauer ไม่ได้เป็นเพียงแค่กองหลังธรรมดา แต่เป็นนักปฏิวัติแท็กติกฟุตบอลโลก ผู้ที่ทำให้ทุกคนต้องมองกองหลังในมุมใหม่อีกครั้ง และเมื่อสไตล์การเล่นแบบ Libero ถูกนำมาใช้กับทีมชาติเยอรมนีตะวันตก มันได้สร้างตำนานบทใหม่ในเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในฟุตบอลโลก ถ้าพูดถึง Franz Beckenbauer เราไม่อาจมองข้ามบทบาทอันยิ่งใหญ่ของเขาในนามทีมชาติเยอรมนีตะวันตกได้เลย เพราะที่นี่คือเวทีที่เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของชาติและตำนานของโลก การประเดิมฟุตบอลโลกครั้งแรกของเขาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศอังกฤษ นั่นคือทัวร์นาเมนต์ที่เขายิงได้ถึง สี่ ประตูจากตำแหน่งกองหลัง และพาเยอรมนีตะวันตกทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ แม้สุดท้ายจะแพ้ให้กับเจ้าภาพอังกฤษ สอง ประตูต่อ สี่ ในนัดชิงอันลือลั่น แต่ชื่อของเบคเกนบาวก็เริ่มถูกพูดถึงไปทั่วโลก สี่ ปีต่อมาฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เม็กซิโก เบคเกนบาวยังคงเป็นหัวใจสำคัญของทีม และหนึ่งในเกมที่ถูกจารึกว่าเป็นแมตช์แห่งศตวรรษ ก็คือรอบรองชนะเลิศเยอรมนีพบอิตาลี ในเกมนั้นเบคเกนบาวได้รับบาดเจ็บไหล่หลุดตั้งแต่ช่วงต้นเกม แต่เขายังคงกัดฟันเล่นต่อจนจบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที โดยมีแขนผูกกับสลิง แม้เยอรมนีจะแพ้ไป สาม ประตูต่อ สี่ แต่ความกล้าหาญและความเป็นผู้นำของเขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้แฟนบอลทั้งโลก และในที่สุด ความสำเร็จสูงสุดก็มาถึงในฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่เยอรมนีตะวันตกเป็นเจ้าภาพ เบคเกนบาวในฐานะกัปตันทีม นำพาประเทศของเขาคว้าแชมป์โลกด้วยการเอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ทีมที่มีโจฮัน ครอยฟและฟุตบอลโททอลฟุตบอลอันลือลั่น ชัยชนะครั้งนั้นไม่เพียงเป็นการยืนยันถึงความแข็งแกร่งของเยอรมนี แต่ยังเป็นการประกาศให้โลกเห็นว่าเบคเกนบาวคือผู้นำผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการลูกหนัง ตลอดการเล่นให้ทีมชาติเบคเกนบาวลงสนามไปถึง หนึ่งร้อยสาม นัด ยิงได้ สิบสี่ ประตู ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขมหัศจรรย์สำหรับกองหลัง แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือจิตวิญญาณผู้นำที่ทำให้ทีมเยอรมนีตะวันตกกลายเป็นหนึ่งในชาติที่น่าเกรงขามที่สุดในโลกฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นภาพของเด็กหนุ่มผู้แจ้งเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นักรบผู้กล้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือกัปตันผู้ยกถ้วยแชมป์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ทุกช่วงเวลาของเบคเกนบาวกับทีมชาติ ได้กลายเป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจให้กองหลังทั่วโลก แต่เส้นทางของเบคเกนบาวยังไม่จบเพียงแค่ในฐานะนักเตะ หลังแขวนสตั๊ดเขายังหันมาจับงานโค้ชและพาทีมชาติเยอรมนีคว้าความสำเร็จอีกครั้งในฐานะกุนซือ หลังจากแขวนสตั๊ดในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลายคนคิดว่าเรื่องราวของ Franz Beckenbauer ในโลกฟุตบอลคงสิ้นสุดลงแล้ว แต่ความจริงนี่คือจุดเริ่มต้นบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้การเป็นนักเตะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ทีมชาติเยอรมนีตะวันตกตัดสินใจแต่งตั้งเบคเกนบาวให้เป็นเฮดโค้ชทีมชาติ ทั้งที่เขาแทบไม่มีประสบการณ์คุมทีมระดับสโมสรเลย แต่ด้วยบารมีและความเป็นผู้นำ เขาก็สามารถควบคุมห้องแต่งตัว และพาทีมเดินหน้าสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เพียงสองปีหลังรับตำแหน่งเขาพาเยอรมนีเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่เม็กซิโก แม้จะพ่ายให้กับทีมของดิเอโก มาราโดน่า แต่ก็พิสูจน์แล้วว่าเขาคือกุนซือที่มีอนาคตไกล สี่ ปีต่อมาในฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่อิตาลี เบคเคนเบากลับมาพร้อมความมุ่งมั่น และครั้งนี้เขาทำสำเร็จ เขาพาเยอรมนีตะวันตกคว้าแชมป์โลกด้วยการเอาชนะอาร์เจนตินา หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนัดชิง และทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในบุคคลหายากในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ทั้งในฐานะนักเตะและโค้ช ภาพของเบคเกนบาวที่ยืนสงบนิ่งอยู่ข้างสนาม ในขณะที่นักเตะของเขาฉลองถ้วยแชมป์โลก กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่แฟนบอลทั่วโลกจดจำ หลังจากนั้นเขายังมีบทบาทกับ Bayern Munich ในฐานะโค้ชชั่วคราว พาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาและยูฟ่าคัพ ซึ่งยิ่งตอกย้ำว่าไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหน เบคเกนบาวก็สามารถพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้เสมอ นี่คือบทพิสูจน์ว่าจักรพรรดิแห่งฟุตบอลไม่ได้ยิ่งใหญ่แค่ในสนาม แต่ยังสามารถสร้างตำนานใหม่ในฐานะผู้นำข้างสนามได้เช่นกัน และหลังจากบทบาทโค้ชเบคเกนบาวก็ยังคงไม่ห่างจากวงการฟุตบอล เขาก้าวขึ้นไปเป็นผู้บริหารและมีอิทธิพลต่อทั้ง Bayern Munich และฟุตบอลโลกในระดับนานาชาติ หลังจากสร้างตำนานทั้งในฐานะนักเตะและโค้ชแล้ว Franz Beckenbauer ก็ยังคงเดินหน้าสร้างอิทธิพลในโลกฟุตบอลต่อไป แต่คราวนี้เขาไม่ได้อยู่ในสนามหรือข้างสนามอีกแล้ว หากแต่ก้าวขึ้นสู่บทบาทผู้บริหารและผู้นำในวงการฟุตบอลระดับโลก กับสโมสร Bayern Munich เบคเกนบาวรับตำแหน่งประธานสโมสรในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และมีส่วนสำคัญในการพัฒนาสโมสรให้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมระดับโลกอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารจัดการที่ทันสมัย การสร้างโครงสร้างสโมสรที่แข็งแกร่ง และการดึงดูดนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์มาสู่ทีม ภายใต้การบริหารของเขาไบเยิร์นไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในเยอรมนี แต่ยังกลายเป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำของยุโรป และเป็นแบรนด์ฟุตบอลที่ทรงพลังที่สุดทีมหนึ่งของโลก นอกเหนือจากสโมสรเบเกนเบลยังมีบทบาทใหญ่ในระดับนานาชาติ เขาเป็นบุคคลสำคัญในการผลักดันให้เยอรมนีได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพ ฟุตบอลโลก สองพันหก ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จ จนถูกเรียกว่า A Time to Make Friends ฟุตบอลโลกครั้งนั้นไม่เพียงสร้างความสุขให้กับแฟนบอลทั่วโลก แต่ยังเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเยอรมนีในสายตาชาวโลกให้ดูสดใสและเปิดกว้าง แม้ในภายหลังเขาจะเผชิญกับข้อถกเถียงบางประการเกี่ยวกับการจัดงาน แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ เบคเกนบาวคือหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลต่อฟุตบอลมากที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ จากนักเตะผู้ปฏิวัติแท็กติกในสนาม สู่โค้ชผู้พาทีมคว้าแชมป์โลก และในที่สุดกลายเป็นผู้บริหารและทูตฟุตบอล ชื่อของ Der Kaiser จึงไม่ได้เป็นเพียงตำนานของเยอรมนี แต่เป็นมรดกของโลกฟุตบอลทั้งใบ เมื่อพูดถึงเกียรติยศส่วนตัวและการยอมรับในโลกฟุตบอล ชื่อของ Franz Beckenbauer คือหนึ่งในชื่อที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของประวัติศาสตร์ ในฐานะนักเตะเขาคว้าแชมป์เกือบทุกถ้วย รางวัลที่ฟุตบอลสามารถมอบให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์บุนเดสลีกา เด เอฟ เบโพคาล และที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การพา Bayern Munich คว้าถ้วยยุโรป สาม สมัยติดต่อกันในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กับทีมชาติเขาคือกัปตันผู้พาเยอรมนี ตะวันตก คว้าแชมป์โลก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และต่อมายังคว้าแชมป์โลกอีกครั้งในฐานะโค้ชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักฟุตบอลเพียงไม่กี่คนในโลกทำได้สำเร็จ ในด้านรางวัลส่วนตัวเบคเกนเบาได้รับรางวัลอันทรงเกียรติที่สุดของนักเตะยุโรป นั่นคือบายันเดออถึงสองครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก และจนถึงทุกวันนี้เขายังคงเป็นหนึ่งในไม่กี่กองหลังที่เคยคว้ารางวัลนี้ได้ นอกจากนั้นเขายังได้รับการยกย่องจากฟีฟ่าและยูฟ่าถูกรวมอยู่ในทีมแห่งศตวรรษและทีมแห่งความฝันฟุตบอลโลก ชื่อของเขายืนเคียงข้างตำนานที่ยิ่งใหญ่อย่างเปเล่ มาราโดน่า และคราฟ แต่เหนือกว่ารางวัลหรือถ้วยแชมป์คือการยอมรับในฐานะผู้นำและผู้เปลี่ยนแปลง นักเตะรุ่นหลังมากมายต่างยกย่องว่าเบคเกนเบาคือแรงบันดาลใจในการพัฒนาสไตล์การเล่นของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเปาโล มาลดินี โลธา แมทเทาส์ หรือฟิลิป ลาม ต่างก็ยอมรับว่าเขาคือกองหลังต้นแบบ และเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขากลายเป็นยอดนักเตะในยุคของตัวเอง นี่คือการยืนยันว่า Der Kaiser ไม่เพียงเป็นตำนานของเยอรมนี แต่เป็นสัญลักษณ์ของกองหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล และเมื่อเรามองย้อนกลับไปที่เส้นทางทั้งหมดของเขา ตั้งแต่วัยเด็ก การแจ้งเกิด ความสำเร็จในฐานะนักเตะโค้ชและผู้บริหาร เราจะเห็นชัดเจนว่ามรดกทางฟุตบอลที่เบคเกนเบาทิ้งไว้ยิ่งใหญ่เพียงใด เมื่อมองย้อนกลับไปในเส้นทางชีวิตของ Franz Beckenbauer เราจะเห็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ไม่เพียงแต่เป็นนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นผู้เปลี่ยนแปลงเกมฟุตบอลโลกอย่างแท้จริง จากเด็กชายในมิวนิกที่เติบโตมาท่ามกลางเถ้าถ่านสงคราม สู่การแจ้งเกิดกับ Bayern Munich การสร้างตำแหน่ง Libero ที่พลิกโฉมแท็กติกฟุตบอล การคว้าแชมป์โลกทั้งในฐานะกัปตันทีมและกุนซือ รวมไปถึงการเป็นผู้บริหารและทูตฟุตบอลที่สร้างอิทธิพลระดับโลก เกียรติยศที่เขาได้รับอาจนับไม่ถ้วน แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคือ มรดกทางฟุตบอลที่เขาทิ้งไว้ ทุกวันนี้เมื่อพูดถึงกองหลังในอุดมคติ ชื่อของเบคเกนเบายังคงถูกยกขึ้นมาเป็นแรงบันดาลใจ และนั่นคือเหตุผลที่เขาจะถูกจดจำตลอดกาลในฐานะตำนานกองหลังผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกฟุตบอล และนี่ก็คือเรื่องราวของ Der Kaiser Franz Beckenbauer จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของวงการลูกหนัง ก่อนจะจบคลิปนี้ หากคุณชื่นชอบการเล่าเรื่องตำนานฟุตบอลแบบนี้ อย่าลืมกด Like Share และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องราชาฟุตบอลของเรา และคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่า คุณอยากให้เรานำเรื่องราวของตำนานคนไหนมาเล่าต่อในตอนหน้า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่นี่ ราชาฟุตบอล ฝากกด Like กดแชร์ และกด Subscribe ช่องราชาฟุตบอล เพื่อไม่พลาดความสนุกครั้งต่อไปครับ